ผู้ชายตะลอน
นานนาทีตัวบางนี้มุสลิมแน่นอน
ถึงบางเป็นมุสลิม บางจะเป็นมุสลิม
บอกให้เธอเห็นใจตั้งแต่นี้ไปเป็นคนดีแน่นอน
เชื่อไม่ได้นะคำชอบหลอกชอบอำและผู้ชายตะลอน
รักเทจนใจ ดังคำไว้แน่นอนบางจะดูอาขอพรวอนให้เธอ นั้นจงเห็นใจ
รักผู้ชายตะลอน คงและต้องนอนช้ำใจ ชายดีๆทั้งไป ขอไปบายผู้ชายจอมลวง
ขอเสียงตบมือให้กับพวกเราด้วยครับร็อกอาราเบียครับขอจบการแสดงเพียงเท่านี้นะครับขอเชิญพบกับรายการต่อไปได้เลยนะครับขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ขอเสียงปรบมือให้ร็อกอาราเบียแต่อย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงเรามีของที่ระทึกให้ ของที่ระลึก ขอได้เชิญท่านอดุลเสวิเศษ เป็นตัวแทนของคณะกรรมการจัดงานได้มอบ ของที่ระลึก ท่านประวิตรศรีวิเศษนะครับขอได้เชิญครับ ส่งสคริปต์ให้ไมค์ชายเรียนเชิญครับท่านอาจารย์ประวิตรศรีวิเศษ มอบให้กับศิลปินทุกท่านเลยครับ